สวัสดีค่ะ พวกเรา 1 2 3 4 VIIS
เนี่ยค่ะ
สัญญาค่ะ
อะตอมค่ะ
ปลายฟ้าค่ะ
เมนไทโกะค่ะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ
ชาบูค่ะ
มะนาวค่ะ
ฮะ
ทำไมชอบ
มะนาว
เดี๋ยวอาหารสุดโปรดมะนาว
ใช่อะไรก็ได้ที่มีมะนาวหนูชอบมาก
ชอบของเปรี้ยวอะไรก็
หนูชอบ
หนูชอบกินชาบูค่ะ เพราะว่ามันอร่อย แล้วก็ต้องเป็นน้ำดำเท่านั้นที่ชอบ
หนูชอบผงชูรสค่ะ
พูดได้ เขาชอบความเค็มใช่ไหมเออ
ใช่ ชอบความจัดจ้าน
ความนัวความนัว
ความนัว
อืม
หนูชอบเมนไทโกะเพราะว่า มันอร่อย <laughs> ฉันก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง
อร่อยแบบแผ่วๆด้วยนะ
เล่นเกมค่ะ
หนูชอบไปเดินสวนค่ะ
หนูชอบทะเลค่ะ
เล่นเกมกับเชียร์ค่ะ
เฮ้ยถูก
เฮ้ยต้องเล่นกับเชียร์เท่านั้นเหรอ
ใช่
ไม่
ไม่มีใช่ไหม
เต้นเต้น
ถ่าย TikTok
อ๋อเต้นเต้นค่ะ
เต้นทำ
เต้น
กัน
นอกจากการทำงานอะไรอย่างเงี้ยแบบมีไหมกิจกรรม
ก็มีกินข้าวบ้าง
กินข้าวในล็อกเกอร์
อ๋อใช่
เมามอยเมามอย
เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
ใช่ ไม่มีอ่ะ
ทำร่วมกันเหรอ
ถ่าย TikTok
ถ่าย TikTok ก็ได้แหละเออ
เออถ่าย TikTok
นักสร้างคอนเทนต์
ใครสร้างเก่งที่สุด
ส่วน
สองคนเนี้ยหนูว่าสองคนนี้ค่ะ
หนูเต้นคนเดียวเนี่ยจะเป็นแบบชวนเพื่อน
เฮ้ยฉันว่าเธอชวนเพื่อน
จริงเหรอ
เออ
ใช่เพราะเธอชอบชวนฉัน
ชวน เออเหรอ
เออ
เออ
อ๋อชวนเออ
ค่ะ
อยากไปแคมปิ้ง
แคมปิ้งเหมือนกัน
เอา
ไม่ทะเลพี่ไปบ่อยแล้วไงมันชีวิตง่ายเกิน
เออพี่ไม่เบื่อบ้างเหรอ
ไปกับเพื่อนบ้าง
โอเคโอเคโอเคไปแคมปิ้งก็ได้ค่ะหนูอยากกางเต็นท์ทำอาหารแล้วก็ดูสัตว์
แคมปิ้งมันจะแบบ เออ จริงจริง
หนูอยากกินหมูปิ้ง
ดำน้ำดูปะการัง
หนูอยากก่อกองไฟ
หนูอยากกินมัชเมลโล่หนูชอบกินมัชเมลโล่ปิ้ง
จริง จริงหนูอยากถ่ายรูป
เป็นกิจกรรมที่แบบ ว่าง
เรื่องล่าสุดหนูดู2012ไปค่ะที่เป็นหนังโลกแตก คือช่วงนี้หนูชอบหนังภัยพิบัติและรู้สึกสนุกดีค่ะ สองแบบมันดูแบบ
ไม่อินซอมบี้แล้วเหรอ
วายวอดอะ แบบซอมบี้ด้วยคือซอมบี้มันหมดไงแบบหมายถึงหมดดูไปหมดแล้วอะใช่ก็เลยช่วงนี้ชอบดูภัยพิบัติค่ะชอบดูความวุ่นวาย
หมดทุกเรื่องแล้ว
ดูหนังผีค่ะ แต่ว่าหนูกลัวผี แต่ว่าหนูชอบดูหนังผี มันตื่นเต้นดีค่ะ
ไม่ดูระทึกขวัญนะ ติวเลอร์อะ
ก็ชอบดูผีอ่ะ
โอเค
เอออย่างเงี้ย
เออส่วนหนูชอบดูอนิเมะค่ะล่าสุดเพิ่งดูเรื่อง Blue Period ไปเป็นเกี่ยวกับ แบบเด็กที่กำลังเรียนศิลปะเพื่อสอบเข้ามหาลัย
อ้าว
ค่ะ
หนูก็ชอบดูหนังผีเหมือนกันค่ะแบบทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับผีคือชอบดูมาก
กลัวผีไหม
กลัว
ไม่ดูด้วยกันเลย
ไม่ กลัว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 ผี
หนูก็ชอบดูหนังผีเหมือนกัน
อืม
คือไงอ่ะ
เราตอบสิ
ก็กลัวด้วยอยากแค่อยากร่วมด้วยเฉยๆ
นี่จะเป็น นี่จะเป็นสายซอมบี้อ่ะ
ไม่ร่วมแต่เชียร์
ไม่เอาว่า
ไม่ชอบดูหนังผีค่ะ
ตอนนี้จะเป็นสายซอมบี้
ใช่หนูชอบแบบผีดิบอ่ะ
แต่หนูไม่ชอบดูซอมบี้
เอา หนูอยู่คนเดียวก็ได้
แต่ดูด้วยได้
ไม่เป็นไร หูฟัง
นอกจากโทรศัพท์ไหมมันง่ายเกิน
มีหลายอย่างมากเลยอะ
นอกจากโทรศัพท์ดีกว่า
หูฟัง
นอกจากหูฟัง
เอ้า เอ้า กุญแจห้องอะ ต้องพกอยู่แล้วอะ
ของที่ติดตัว อืม
หวีค่ะ
ไม่เห็นพกเลยไหนขอดูหน่อยวันนี้
เอาเธอขอกระทะฉัน
ฮะ
กระทะหรือผีสรุป
เดี๋ยว
ลาตอมจะพกกระทะ
ขอมาดูอะไรนะขอ
ไม่หวีพี่อะตอมมีรูปร่างเหมือนกระทะก็เลยเรียกว่ากระทะกันค่ะ
ใช่
อ๋อ
แบบมันใหญ่มาก
ใช่มันใหญ่มาก
อ๋อ นึกว่าหมายถึงว่าของกระทะจริง
มันจะเป็นอีกเรื่องเล่า
หนู
หมายถึงว่าอ๋อหวีของอะตอมมีชื่อว่ากระทะ
ใช่ใช่
ใช่เพราะมันใหญ่มาก
ใช่เพราะมันแบบขนาดเนี้ยพี่
เวลาทุกคนยืมก็จะต้องเรียกว่ากระทะ
คอกระทะหน่อย ใช่
ของหนูก็คงเป็นหูฟังเพราะว่าเหมือนแบบถ้าลืมก็จะเดินกลับไปเอาอะ
โอ้
<laughs> มันต้องฟังเพลงตลอดเวลา
อืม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 
เข้าใจได้
อุ้ยมันดูไม่แบบ exclusive เดี๋ยวขอเปลี่ยน
นั่นแหละบอกเราไม่เอาหูฟัง
พี่ปลายฟ้าอะไรคะต้มหูค่ะ
อ
แบบว่าขาดไม่ได้เลยถ้าหายไปรูหนึ่งคือรู้สึกโป๊ละแบบว่าต้องมีครบทุกรู
ื ม
ของหนูคือแว่นแอปค่ะเพราะว่า ไม่ว่าจะวันไหนก็ตามวันที่หนูแต่งหน้าหรือวันที่หนูไม่แต่งหน้าหนูก็จะมีแว่นอยู่3-4อันในกระเป๋าเพื่อเตรียมให้เข้ากับวันนั้นๆไป
อืม มันคือแว่นที่ไม่มี
มันมี
เลนส์ใช่ไหม
มีเลนส์แต่ไม่มีค่า
เลนส์ แต่ไม่มี
ไม่มีอา
สายตา
ค่าสายตา
ไม่มีค่าสายตา
มีแบบแว่นดำด้วยแว่นกรองแสงแว่นกันแดด
อืม
หายไป3 วัน
อยู่นอนหนึ่งตื่นละ
เครื่องราง
เฮ้ยเออจริง
สายมู
ใส่
อ๋อ
ในกระเป๋ามีประมาณ3อันเพิ่งนึกได้แบบว่ามีอันที่เพื่อนซื้อให้มีสายสิญจน์เวลาไปวัดแล้วแบบมีทุกอย่างอยู่ในกระเป๋าตังค์หมดเลยยัดไว้จะได้รวย
อืม
งั้นคุณชอบดูเรื่องอะไร
วิ
พูดได้ไหมพี่จี้
เรื่องงาน
งาน ครับ
ไอ้ท่อนมันไม่ใช่
ครับผม
คือท่าแรกมันแบบ เกินอะ
เรื่องงานก็
อ่า
ถูกคลุมรวมสุขภาพแข็งแรง
รวม
อ่าสุขภาพจิตใจ
ก็จะเราหน้าฝรั่งแต่ทำไมถึงเชื่อเรื่องนี้
หนูเป็นคนไทยป่ะคะ
หนูเป็นคนไทย เออไม่รู้อ่ะอาจจะเพราะว่าแบบ เออ
เราชอบดูดวงด้วยนี่
ใช่ชอบดูดวงค่ะแล้วก็เหมือนแบบดูเยอะแล้วบางทีเรา มันจะมี YouTube ใช่ไหมคะดูแล้วเขาแบบ หัวข้อคำถามไม่ตรงใจเลยก็เลยฝึกอ่านเอง ก็เลยแบบเปิดไพ่อ่านเองบ้างแต่ว่าดูให้ตัวเองไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ก็เลยซื้อ
อืม
ไม่ดูแล้ว
ก็คือซื้อให้มันมาเลย
ซื้อเอาเลย
มาเลยไม่ดูแล้ว
อ๋อ
ช้า แก้มไม่ได้แก้ม
เออหนูว่าปัดแก้มนั่นแหละเป็นที่ตอบไม่สุดแล้ว
เหมือนแบบไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรพออะ
ใช่เหมือนหันมาแล้วก็คืออีกนิดนึงก็คือแบบ
ก็เลยแก้
เออก็นั่นแหละแล้วก็ยังจะหันมาถามว่าเติมอีกดีไหมอย่างเงี้ยแต่ว่าคือแดงแล้ว
แบบ มันจางอ่ะเติมอีกเติมอีกเติมอีก
ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง
เออไม่อ่อนเลย
แล้วเราก็ การ
ถ้าไปเหรอ
ไม่ไป
เป็นคนเดียวอ่ะ
เป็นคนที่ดึกแค่ไหนก็จะไปฟิตเนส
อ๋อเออจริงเป็นอยู่คนเดียวด้วย
โอ้จริง
แบบว่าเคยวันนั้นเหมือนเคยทำงานกลับมาถึง3-4 ทุ่มแล้วพี่ปายก็บอกว่าไปก่อนนะต้องไปฟิตเนสดูแบบฮะ
ทุกคนงง
คุณพี่เหนื่อยบ้างไหมหนูเหนื่อยนะอย่างเงี้ย
คือเขาเป็นมนุษย์กลางคืนอ่ะ
ใช่
คือจริงๆหนูอยากจะไปให้ได้ทุกวันแต่บางครั้งมันมีงานแต่เช้าอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบว่าเลือกที่จะไปตอนกลางคืนหลังจากที่เลิกงานเสร็จหมดทุกอย่างแล้ว เทรนเนอร์ตาม
เอา
จริงๆก็ไม่ได้อยากไป
เราสูงกันแล้วนะ
เดินไหม
ก็จริง
โอ้แต่ก็ไม่
เดินเหรอก็จริงอ่ะเพราะว่า
เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรากำลังจะไป
หนู
BTS ทุกคนเลือกที่จะนั่งวินซอนญ่าเลือกที่จะเดินและสุดท้ายก็ไม่เดินด้วยนะ
เออ ใช่ ทั้งชีวิตหนูเจออยู่คนเดียวอะที่แบบ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าไกลแค่ไหนก็จะเดินอะ
หนูเคยโดนหลอกไปเดินอยู่
ไม่หรอกถามแล้วว่าไปไหมพี่บอกได้ได้ได้
พี่ ช่วยหนูด้วย หนูก็แบบไม่คิดว่ามันจะไกลขนาดนั้นแต่
อื
วันนั้นเดินอย่างไหนนะสยามไปสามย่าน
ม
หนู
ไม่น่าล่ะ
มันไกลเหรอคะ
หนูเกือบตายอ่ะพี่
ไกลนะ
สุด
จริงเหรอคือหนูเคยตอนสงกรานต์หนูเดินจากสยามไปสามย่านไปกลับเพราะว่าไปตอนแบบไปถึงมันก็ไม่มีคนเล่นแล้วก็เลยเดินกลับสยาม
เป็นคนที่เกิดมาใช้ขาได้คุ้มมาก
ซาด้าเคยได้ยินคำนี้ไหมคะขาเรายาวไม่เท่ากัน
ไม่ใช่
ๆโห
โอ้โห
พี่แล้วหนูต้องเดินกับซอนย่า
เออจริง
เออซาด้ารู้จักคำนี้ไหมคะอ่า
ไม่มันเป็นเรื่องของใจ
อ่า
หนูว่าหนูจะไปมาราธอนสักรอบ
ก็เหมาะกับเธออยู่
หนูชอบคือถ้าให้เลือกเดินลู่วิ่งอ่ะหนูยอมเดินไกลๆมากกว่าเพราะว่ามันอยู่ได้นานกว่ามันแบบมันฝืนไม่ได้มันต้องฝืนอ่ะมันต้องไปให้ถึงอ่ะเพราะมันออกมาแล้วมันเดินกลับไม่ได้อ่ะต้องไปให้ถึงถ้าลู่วิ่งหนูจะแบบขี้เกียจแล้วอ่ะแล้ว
อืม
ก็กดหยุด
ก็หยุด
ขึ้นเขาไหม
อืม
จริงๆเคยมาแต่ว่ามันตอนเด็กก็เลยคิดว่าตอนโตอยากที่เป็นเขาคิดจะกูด
อุ้ยฉันเคยไปเขาคิชกูฏอะชอบมากเคยปะเคยไปสนุกมาก
หนูอยากขึ้นมาก นี่เคยไปตอนเด็กแต่ว่าตอนนั้นอาจจะแบบยังไม่ได้แบบเดินได้เยอะขนาดเท่าตอนนี้ตอนนี้อยากไปหนูอยากลองสักรอบ
สนุกสนุกสนุกเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยไปเหมือนกัน
ไปด้วยได้ไหม
เมื่อวานหนูเดินจากตรงเนี้ยแกมมี่อ่ะเดินไปสวนเบญแล้วก็เดินทะลุไปสวนลุมแล้วก็เดินกลับมา
อ่ะต่อไปนี้ก็คือสัญญาออกแต่เช้าเลยนะลูก
พอเดี๋ยวคราวหน้าไปเดินสายตอนย่าเดินไปเดี๋ยวเรานั่งรถ
ก็เดินไปเอง ออกตั้งแต่ตีห้า
นี่สามารถดูบล็อกได้ที่หนูเดินจากแกมมี่ไปท้องฟ้าจำลองนะคะ
เออ
คอ คอ
คอ
คอหลวม
เป็นคนที่ flexible แค่ช่วงคอ
โห
คือแบบเขาเป็นคนที่คอเขาสามารถไปทางไหนก็ได้เลยแต่ว่าในขณะที่ตัวเขาค่อนข้างที่จะแข็งมากถ้าเทียบกับเพื่อนแล้วอะ
แต่คอ
ใช่ใช่หนูเป็นคนเส้นตึงนะจริงๆแล้วอะแต่ว่าคอหนูมันเป็นแบบอย่างเงี้ยพี่
หลวม
อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนที่ เต้นแรงได้ตลอดเวลาแบบแรงมากๆแล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนแบบ
อืม
ไม่มีพรุ่งนี้อะค่ะ
แรงไม่พอแล้วท่ายาก
ใช้วันนี้แล้วพอเลย
ใช่แบบเหมือนร่างกายจะหมดสิ้นแล้ววันนี้อะไรเงี้ยคือใช้ร่างกายได้คุ้มมาก
ด้วย
หนูรู้สึกว่ามันยังใช้ได้อยู่ก็ใช้ไปดีกว่า
ใช่ค่ะ
แต่สัญญาก็คุ้มนะเดิน
เออเธอก็ใช้คุ้มค่ะ
ไม่แต่ว่ามันแต่ว่าพูดตรงหนูก็เคยโดนหมอห้ามเหมือนกันเป็นแบบช่วงหนึ่งที่เข่าเจ็บหมอก็บอกว่าหยุดเดินได้แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ทำให้เข่าพังได้แต่ว่าหนูก็แบบการเดินคือชีวิตของหนู
อ่า
ทารา
ทารา
ที่ไม่เหมือนใครเหรอ
อุ้ย
อันนี้เป็น feel ดึกเหมือนกัน
ก็มีหลายอย่าง
เช่นวันที่ถ่าย MV ที่6โมงเช้าถึง6โมงเช้าอีกวันทาราแทนที่จะเลือกนอนแต่กลับไปทำ
กัน
บ้าน
การบ้าน
บ้าน
ต่อ
ต่อจนถึง10 โมงเช้า
10 โมง
ไม่นอนกันแบบ30ชั่วโมงได้ไหมคือไม่รู้ทำไปทำไม
เป็นคนที่อดนอนได้เก่งมากอะเพราะถึงหนูจะกันบ้านเยอะขนาดไหนอะหนูก็เลือกที่จะนอน
เลือกนอน เชียร์เป็นคนที่ถ้าพี่ปายบอกว่าไม่เครียดเลยอะแต่ว่าในวันหนึ่งที่เชียร์ถ้าเชียร์รู้สึก down เมื่อไหร่อะ คือจะน่าสงสารมากๆคือด้วยความที่เป็นคนที่สดใสอะแบบหมายถึงไม่ค่อย
อืม อืม
down แต่ว่าวันหนึ่งที่เชียร์ซึมจ่องอะจะรู้สึกว่าแบบต้องโอ๋อะเพราะว่าแบบมันจะเป็นเด็ก
ซึมจ่อง
เงียบไป
คนนึงเลย
ใช่ใช่ใช่
เลย
อะไรเงี้ย
แบบว่า
ไม่ค่อยอยากเห็นมุมนั้นเท่าไหร่
น่าสงสาร
อืม
พี่พูดดีกับผมทำไมอะ
เดี๋ยวมันร้องนะ
พูดดีได้แป๊บเดียวพี่
สมนะ
วันที่ซึมจ่องคือวันนั้นพี่
อ่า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 
เราเล่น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 
ให้แค่วันเดียวคนนี้ก็ไม่นอนเหมือนกัน <laughs> เป็นแบบดูเป็นสาวแบบ
สดใส
ฟีลแบบสดใส
เออ
อะไรอย่างเงี้ยคนนี้เขาเป็นสายกินดึก
ใช่
อุ้ยแต่คนก็รู้อ่ะ
คนก็รู้อยู่ดีมันไม่ใช่
เพราะว่ากินอะไรเหรอ
เออส่วนใหญ่แบบว่าอะตอมค่อนข้างจะเปิดเผยอะ
ใช่เป็นคนเปิดเผย
แบบความเป็นอะตอมอะ
จริงๆเป็นคนที่เฮฮาปาร์ตี้มากเหมือนกัน
จริงจริง
อ๋อ
แบบเป็น feel แบบไปสุด
จริง อ่า
อืมหนูรู้สึกว่าหนูใช้ชีวิตสุดมากแบบ
สุดไป
อะไรที่ว่าสุดไป
คือเป็น feel แบบว่า ทำอะไรก็สุดอ่ะกินก็สุด
เออกินก็สุดไปเที่ยวก็สุด
คือแบบว่า ถ้านอนดึกก็จะสุดเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
คือเหมือนจะเรียบร้อยสุดแต่ว่าก็
เป็นคน
เออใช่ใช่ใช่
ไปสุดอ่ะ ไม่รู้จะอธิบายอะไร
เป็นคนไปเที่ยวทะเลแบบที่ไกลมากๆไปเช้าแล้วเย็นกลับได้อะไรอย่างเงี้ย
แบบเหมือนแบบ
อยากทำอะไรก็จะทำ
พวกเราต้อง train ตลอดทุกวันแล้วหนูอ่ะเป็นคนชอบเที่ยวมากหนูชอบแบบทำกิจกรรมตลอดเวลาก็เลยแบบเหมือนถ้ามี gap ว่างแบบสักวันหรือ
ครึ่งวัน
ครึ่งบ่ายอะไรเงี้ยหนูก็จะไปเลยแล้วหนูก็ยอมกลับตี 3ตี 4นั่งจากทะเลมาแล้วเพื่อมาเรียนตอนเช้า8 โมง9 โมงอย่างเงี้ยหนูแบบ
โห
ยอม
เอ้ยเพราะว่าในวันที่เราถ่าย MV กันเช้าวันรุ่งขึ้นพี่อะตอมก็ไปเที่ยวป่ะ
ใช่คือ
ใช่
ไปนั่ง
หนูแบบ
ไปทะเล
รถไหน
นอนอ่ะหนูยังไม่กล้าแบบนอนไปแบบเพิ่งตื่นเลยพี่อาจารย์คือแบบ3-4 ชั่วโมงที่แล้วอยู่ทะเลแบบ
ฮะ
เมื่อคืนก็อยู่ด้วยกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
คือหนูรู้สึกว่ามันเป็นการแบบฮีลใจของหนูก็เลยแบบเออ happy
อืม
จริงซอนย่าก็ดูเป็นคนที่แบบสดใสกับทุกเรื่องนะหมายถึงแบบ
อืม
energy เยอะมากๆมากๆมากๆมันจะมีแค่แบบเรื่องบางเรื่องที่แบบ sensitive อะ ใช่ไหม
อืมถ้ามันจี้ถูกจุด
อืม
ใช่แบบ
ก็สามารถแบบติ้ง
ติ้ง
ติ้ง
ได้เลย
ได้ทันท
เลยใชี่เป็น
ทันที
feel นั้น
เพราะว่าแบบค่อนข้างจะ sensitive มาก
มันเป็นคน sensitive
อืมอืม
แต่แค่ต้องโดนจุด
เออมันจะมีอยู่แค่
ใช่
เรียกได้ว่าเราเป็นคนแบบมีกำแพงด้วย
บางจุด
ความแบบสดใสหรือเปล่า
หนูว่าหนูมีนะแบบหมายถึงว่าเราเข้าหาคนด้วยมุมนี้แต่ว่าถ้าเกิดรู้จักหนูลึกๆหนูก็จะแบบมีกำแพงของหนูเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่
อืม
อืม
แค่หายากหน่อยมันลึก
จริงๆอ่ะซอนย่าเป็นคนเหมือนแบบว่าเข้าหาง่ายแต่ว่าแบบว่าอีกมุมหนึ่งของเขาคือเขามีกำแพงบางอย่างอยู่ที่แบบว่า
อืม
อืม
มันอะไรไม่รู้ว่าสักอย่างอ่ะ
เออคือแบบว่าเข้าหาง่ายแต่ว่ายังไม่สุดอ่ะ
เออใช่
อ่
เออเข้าใจเข้า
ใช่
า
ใจ
ไป
<laughs> คิดอยู่
เขาดูเหมือนนิ่งๆเงียบๆแต่จริงๆเขาเป็นคนเฮฮามาก
จริง
ใช
เอ่อ
แบบว่าอันนี้ก็สุดเหมือนกันเหมือนแบบว่าอยากทำอะไรก็จะทำ
ใช่
แล้วแรนดอมด้วยค่ะประเด็น
ทำเลยใช่แล้วแรนดอม แบบว่า แบบว่าเออทำแล้วก็ไปเลยอ่ะ
เออเหมือนแบบอยู่ดีวันนี้อยากกินสิ่งนี้แล้วก็ไปโผล่ที่นั่นเลยอะไรเงี้ย
นึก ใช่
แบบ
โดยที่แบบไม่ได้วางแผนหรือไม่ได้อะไรมาก่อนอะไรเงี้ยทั้งที่ทั้งวันอาจจะแบบอยู่นิ่ง
อธิบายไม่ถูกเหมือนกันอ่ะ
ๆเอออธิบายไม่ถูก
เป็นคนแรนดอมอ่ะชีวิตแบบ
อืม
อยู่ๆไม่เคยทำวันนี้แต่วันนี้อยากทำทำเลยอย่างเงี้ย
เออเรียกได้ว่าอะอย่างนี้มองดูเหมือนแบบว่าอะตอมกับปลายฟ้าจะเป็นแนวแบบว่าใช้ใจนำทางอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออใช้ใจนำทาง
ส่วนคุณสองคนจะเป็นแบบว่า
อารมณ์นำชีวิต
คิดคำนวณก่อนไป <laughs> อะไรประมาณอย่างนี้ไหม
หนูก็คิดคำนวณนะเธอก็คิดคำนวณ
จริงเหรอ
ปะ
เธอสองคนอ่ะเป็นคนวางแผนอ่ะเวลา
แค่คิด คือคิดว่า
คิดว่า
เออ
แบบจะทำอะไรอ่ะ
วางแผนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือไม่ได้วางขนาดนั้นแต่มีแผนสำรองตลอดอ่ะ
แปลว่าวาง
ก็วาง <laughs> แปลว่าวาง
แถมมีแผนสำรองด้วย
คือก็จะคิดว่าแบบว่าถ้าเกิดเป็นอันนี้อันนี้ก็เดี๋ยวมีอันนี้ถ้าไม่ได้ก็อันนี้เออแผนวางนี้ด้วย
เออมีการคิดขั้นตอน
เนี่ยแหละ
ใช่อันนี้ดูยอมแผนอันนี้เรียกว่าใช้ใจนำทาง
เป็นคนวางแผน ใช่
เรียกว่าแบบครึ่งครึ่งเลยนะ
แต่ก็คือ
อ่ะแล้วคุณคิดว่าทาราเขาเป็นฝั่งไหน
อ่า
วางแผนแน่นอนร้อย
ฟังนั้น
วางแผน
น่าจะเป็นวางแผนที่อยู่สุดของคุณ
เปอร์เซ็นต์ สุด
ใช่
สองคน
เลยอยู่นู่นเลย
สุด สุดกราฟ
100%
เป็นคนที่มีตารางชีวิตเป็น
ใช่
คือ
เวลา
คือเป็นวางแผนแบบ J อ่ะ เขาใช้เป็นวางแผนแบบ
อืม
P ก็คือแบบว่าคือ MBTI มันจะมี P กับ J ใช่ไหมคะที่เป็น part ว่าแบบเขาเรียกว่าผ่อนคลายได้กับ part ที่แบบต้องอย่างนี้เท่านั้น
อ่
อ่
ทาราจะเป็
า
า
น J ที่เป็นแบบ ไม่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 ยืดหยุ่นอ่ะ
ต้องแบบ ไม่ยืดหยุ่น
ถ้าเกิดเรียงลำดับการวางแผนของแต่ละคนง่ายๆเลยนะทารานั่งอยู่นู่นเนี่ยไล่มาเรื่อยๆเลย
ไม่ต้องไปริมริมสุด
เออแบบอย่างเงี้ย
ออกไปนั่งคนเดียว
ถูก อืม
อืม
หนูว่ามันเป็น attitude
เออใช่
อืม
กับแบบเราจะมีความคิดเหมือนกันแต่ว่า
จริง
เวลาเรามีเรื่องอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเราจะคิดเหมือนกันค่ะ
อืม
ใช่บางที
โดยที่แบบยังไม่ทันได้บอกกันก่อนเลยแต่พอมาพูดพร้อมกันปุ๊บเอ้าคิดเหมือนกันหมดเลย
เออ
มองหน้าก็รู้ใจ
หนูว่าพวกหนูเป็นพวกแบบสู้อ่ะ
สู้
คือหมายถึงว่าเป็น feel แบบว่า มีมุมมองในเรื่องการทำงานที่คล้ายๆกันแบบว่า
อ่าใช่
ถ้าเกิดได้ทำงานกันก็จะรู้ว่าแบบ ปกติมันอาจจะมีกลุ่มไม่รู้จะพูดยังไงที่แบบว่าบางทีถ้าเกิดคนนี้ท้ออ่ะเราก็คงแบบว่าทำไมคิดเห็นไม่ตรงกันแต่ของเราคือแบบว่าถ้าท้อก็ท้อด้วยกันถ้าไปด้วยกันก็ไปด้วยกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่า
<laughs> ไปด้วยกันหมดเลย เรียกว่าเป็นขบวนการ
คือแบบว่า
ยอมรับเลยว่าเป็นอย่างนั้น
ใน มันไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะเข้าใจใช่ปะ
แบบเหมือนจับมือกัน
มันน่าจะ
ไป
เออไปพร้อมกัน
เป็นเพราะว่ามันเข้าใจความรู้สึกเพื่อนมากกว่าว่าแบบเพื่อนท้อเพราะอะไรเราเข้าใจมันก็เลยแบบว่าอินไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อีกอย่างหนึงคือเหมือนเวลา perform พวกหนูเป็นคนแบบอย่างหนูก็จะชอบดู K-pop นี่ก็ชอบ K-pop ทาราก็จะเป็น
อืม
feel แบบชอบดูคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยก็ชอบดูนักเต้นแล้วเวลาเห็นเรารู้สึกว่าแบบเราต้องเป็นแบบเขาซึ่งมันอาจจะคนละมุมแต่พอถึงเวลามันคือเราต้องเก่ง
เออเราต้องพัฒนาไปพร้อมๆกัน
มันก็เลยแบบว่าเวลาออกมาก็เลยทุกคนคิดเหมือนกันว่าวันนี้ฉันจะเก่งอย่างเงี้ยก็เลยออกมาปึ้งเรา
เออ
VIIS นะคะก็มีกัน5คนวันนี้ทาราไม่อยู่แต่ว่าพวกเราก็ยังเป็น5คนเสมอนะคะแล้วก็ คือจริงๆ พวกเราก็จะพยายามปล่อยเพลงบ่อยๆ แล้วก็พยายามมีคอนเทนต์บ่อยๆ ให้ทุกคนได้รู้จักพวกเราขึ้นเรื่อยๆ นะคะ แต่ว่าถ้าว่างมาเจอกันก็อยากให้มาเจอกันนะคะ อยากให้มาดูพวกเรา perform สดๆ เพราะว่าทุกครั้งที่พวกเรา perform แล้วเจอทุกคนก็คือมันมีแรงฮึบสู้ขึ้นมาก แล้วมันก็อยากทำให้ทุกคนไม่รู้สึกว่าการออกจากบ้านครั้งเนี้ยมันเป็นการเสียเปล่า และอยากให้ทุกคนออกจากบ้านมาเพื่อมาดูสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ
เชียบ